สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวสกุชชี่ที่ขายกันนะคะ แต่ว่าไม่ได้เป็นพวกที่ปล่อยนะ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวของเหลือนะคะที่ปล่อยกันนะคะ ก็คือหมดไปเยอะแล้วนะคะ แล้วก็ ที่เป็นสกุชชี่ล็อกเก่าแหละค่ะ แต่ว่าคือเราปรับราคาแล้วนะคะ แล้วก็จะรับล็อกใหม่มาแล้วนะ โอเค ก็ไปดูกันเลย ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นคัพเค้กนะคะ เป็นยางนะคะ เป็นพวงกุญแจนะคะ แล้วก็เป็นถ้วยลูกโป่งนะ มีหลายแบบมากเลยนะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นของเราเองนะ เป็นถ้วยดอกไม้นะคะ นุ่มมาก พวงกุญแจนะคะ คัพเค้กถ้วยลูกโป่งนะคะ ลูกโป่งนะ มีอยู่4ชิ้นนะคะ ก็จุด จะไม่เหมือนกันนะ สีแดง อันนี้ก็สีแดงนะ จะเหมือนกันแค่2ชิ้นนี้แหละ แล้วก็สีน้ำตาลนะคะ แล้วก็สีเขียว ชิ้นละ15 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นลายจุดนะคะ แล้วก็เป็นอันนี้ด้วยนะ เป็นลายแบบขีดๆเนาะ ก็อันนี้เป็น สีจุดสีนี้เป็นสีส้มนะ แล้วก็ สีเขียว ก็สีแดงนะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นสีส้ม ชิ้นละ15 บาทเหมือนกันนะ ต่อไปเป็นลายแพนกวินนะคะ ถ้วยสีฟ้านะ ก็จะมีสีเขียว สีน้ำตาล แล้วก็สีส้มนะคะ ชิ้นละ15 บาทเหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวชิ้นนี้นะคะเราจะ รีวิวในคลิปที่ซากุชิปล่อยนะคะ คัพเค้กก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นขนมปังนะคะ มีสีเหลืองนะ สีแดง สีเขียว ชิ้นละ15 บาทเหมือนกันนะ เป็นยางนะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ บัสบันก็จะมีลายตามหน้านี้เลยนะคะ ชิ้นละ20 บาทนะคะ ไปเป็นวัฟเฟิลนะคะ แบบมินินะ สีชมพู สีขนมปังนะ สีแบบสีน้ำตาลเนาะ แล้วก็สีฟ้านะคะ ชิ้นละ 20 บาทนะคะ ต่อไปเป็นไอศครีมนะคะ ชิ้นละ 20 บาทนะคะ คือมันมีตำหนินะ คือเราไม่ได้ทำนะ มันมีจากโรงงานแล้วนะ นุ่มสโลนะคะ ต่อไปนะคะ ชิ้นละ 40 บาทนะคะ เป็นซาลาเปานะ นุ่มมาก มีชมพู ฟ้า เขียวนะ นุ่มสโลนะคะ นุ่มมากๆเลย ชิ้นละ 40 บาทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นเมลอนบัน อันนี้นุ่มสโลมากๆเลยนะ ชิ้นละ 45 บาทนะคะ มีหน้าเดียวแล้วนะ แล้วก็เป็นแพนด้าบัน หน้าแลบลิ้นนะคะ มีหน้าเดียวนะ หน้าแลบลิ้นมีหน้าเดียว แล้วก็เป็นโบชมพูมีหน้าเดียวนะคะ นุ่มสโลนะ แล้วก็เป็นบันหน้ากดๆเนาะ สีฟ้า ชิ้นละ 45 บาทนะคะ ต่อไปเป็นพายนะคะ ก็เวลาบีบนะ แมกเนตมันจะกระเด็นออกมาแบบนี้ มันจะแบบดูเหมือนหลุดๆเนาะ ชิ้นละ 50 บาทนะคะ นุ่มมากเลย ตำหนิมีแค่ตรงแมกเนตนะ นุ่ม ต่อไปนะคะเป็นวัฟเฟิลจัมโบ้นะคะ สโลว์นิดนึงนะ แล้วก็ นุ่มมาก แล้วก็เป็นโดนัทนะคะ สีเหลืองหมดแล้วนะคะ สีเหลือง นี่นะ ชิ้นละ 60 บาทนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นพวกแบบเนื้อเจลลี่นะคะ อันนี้เป็นแพนด้านะคะ ก็จะมีแพนด้าหน้าชมพูแล้วก็หน้าเหลืองนะ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นปลา แบบสกุชชี่แอร์อะไรประมาณนี้นะคะ ปลาน้ำนะ โอเค จะแบบมีเพชรข้างใน แล้วก็เป็นปลาหมึกนะคะ แล้วก็เป็นพีซนะคะ ชิ้นละ จาก 70 บาทนะคะ ก็ ลดมา 60 ใช่ไหม ก็ตอนนี้เหลือ 55 บาทแล้วนะคะ นี่เป็นชิ้นนะ นี่นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นพวกสกุยทอยนะคะ นี้จะเป็นหมู ก็จะแลบลิ้นแบบนี้นะคะ มีสีชมพูเข้ม 2 ตัวนะ แล้วก็ชมพูอ่อน 1 ตัวนะ ต่อไปนะคะเป็น ไก่ออกไข่นะคะ แบบนี้นะ นะคะ โอเค ก็เมื่อกี้มันมีมดวิ่งด้วย ขอโทษด้วยนะ โอเคค่ะ ต่อไปเป็นตัวนี้ไม่รู้ตัวอะไร แลบลิ้นเหมือนกัน แป๊บหนึ่ง นี่น่ารักมากเลย มีลายเส้นด้วย นี่นะ แล้วก็เป็นอันนี้นะคะ จะออกทั้งตาทั้งปากเลยนะ ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเอาออกมาให้ดูนะ คืออันนี้ เราจะเอาเป็น เดี๋ยวเราจะรีวิวคลิปสินค้าปล่อยนะ เพราะว่าอันนี้ถุงมันค่ะ นี่แบบนี้น่ารัก เพราะว่าอันนี้เป็นสินค้าปล่อยแล้ว นะ แต่ว่า อุ้ยขอโทษค่ะ ยังไม่บอกราคานะ อันนี้ให้ดูชัดๆของตัวสีชมพูนะ ก็มีลายเส้นด้วยนะคะ จากชิ้นละ 70 บาทนะคะ เหลือชิ้นละ 65 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นขนมปังนะคะ อันนี้ก็นุ่มสโลนะคะ เอาไปทำเป็น homemade ได้เลยนะ อันนี้นะคะ ไปราดซอสหรือว่าอะไรประมาณนี้นะ ก็จัมโบ้มากเลยนะคะ มี magnet ติดตู้เย็นด้วย ชิ้นละ 80 บาทนะคะ แล้วก็ต่อไปเป็นปังแผ่นคิตตี้นะคะ มี tag ด้วย นี่นะคะ เป็นลายเส้นคิตตี้นะ แล้วก็เป็นคิตตี้แบบ ใส่หมวกแบบทำอาหารอะไรประมาณนี้ <laughs> นุ่ม slow เป็นแบบโดนกัดนะคะจัมโบ้มากเลยนะคะ ชิ้นละ 100 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นแพนด้าบันนะคะ นี่อันนี้จะเป็นแบบโบชมพูนะคะ ก็จะมีรอยแตกอยู่ตรงตานิดนึง นุ่ม slow มากเลยนะคะ แล้วก็เป็นโบแดง นุ่ม slow นะ แล้วก็เป็นหน้าแลบลิ้น นี่นะคะ นุ่ม slow นะ ชิ้นละ 80 บาทนะคะ ต่อไปอันนี้เป็นแพนด้าบอลนะคะแพนด้าบอลหรือแพนด้าบอล ก็อะไรประมาณนั้นนะ นี่นะคะ ลูกละ 170 บาทนะคะ จาก 200 นะ นุ่ม slow นี่ ก็ลืมบอกนะคะ คือแพนด้าบอลเนี่ย มันผลิตไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ มันมีรอยแตกตรงรอยๆแบบนี้ด้วยนะ ไปเรื่อยๆเลยนะ ต่อไปเป็นไอศครีมนะคะ นุ่ม slow มันใหญ่มากๆเลยอะ เนี่ย ใหญ่มาก ใหญ่มากๆเลยนะคะ ชิ้นละ 130 บาทนะคะ นุ่ม slow นะ มีชิ้นเดียวนะ ต่อไปนะคะเป็นโดนัท Hello Kitty นะคะ มีลายเส้นนะคะ 2,900 นะ นุ่ม slow นะคะ slow มากเลยอะ ชิ้นละ 150 บาทนะคะ นุ่มๆ เป็นลายเส้น แล้วก็แท็กเก่านะคะ แล้วต่อไปนะคะก็เป็นครีมพับคุมะนะคะ เป็นแท็กนะคะ นุ่ม slow นะ เป็นของแท้นะ อันนี้เป็นแท็กนะคะ ชิ้นละ 220 บาทนะคะ เดี๋ยวชิ้นเดียวแล้วนะ โอเคค่ะ ต่อไปอันนี้เป็น นี่เลยเป็นไม้ตีหัวเพื่อนไม่ใช่แหละ เป็นขนมปังฝรั่งเศสนะคะ นุ่ม slow มากเลย ชิ้นละ 120 บาทเท่านั้นนะคะ จาก 150 นะ ก็อันนี้เป็นสติกเกอร์นะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะ พวงกุญแจตีเจ็บมาก มาบีบกันแบบ slow slow กัน ว้าว นี่นะคะ slow มากเลย นุ่มมาก นี่ ต่อไปเป็นกระเป๋านะคะ อันละ 45 บาทนะคะ น่ารักมากเลย แล้วก็เป็นกระเป๋ามิกกี้เมาส์นะคะ เป็นยางซิลิโคนนะ อันนี้เป็นมิกกี้ อันนี้เป็น เอ้ย อันนี้เป็นมินนี่นะ เมื่อกี้พูดไม่ชัดนะ นี่มีโบ อันนี้ไม่มีโบนะคะ นุ่มมาก อันนี้จะเป็นซิปนะคะ ไว้ใส่เหรียญใส่เงินอะไรประมาณนี้นะ ใส่พวกดินสออะไรประมาณนี้ไม่ได้นะคะ ใบละ 80 บาทนะคะ ต่อไปจะเป็นดินโฟมนะคะ เหลือ 2ห่อแล้วนะ เป็นสีแดงกับสีเขียวนะคะห่อละ 50 บาทนะคะ เหลือ 2 สีนะ ต่อไปนะคะเป็นดินเบานะคะ จะมีสีม่วงสีฟ้า สีเนื้อหรือครีมก็ไม่รู้อะ สีเหลือง ก็สีชมพูออกม่วงๆนะคะ กระปุกละ 25 บาทนะคะ สามารถเอาไปทำสไลม์ได้นะ แล้วก็ปั้นนะคะ ก็อันนี้เป็นสไลม์สีใสนะคะ สีก็จะมีประมาณนี้นะ นี่นะคะ กระปุกละ 25 บาทนะ โอเคค่ะ แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะ เป็นสีเหลืองใสนะ ก็เป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็สีเขียว สีฟ้า แล้วก็สีแดงค่ะ กระปุกละ 25 บาทเหมือนกันนะ ต่อไปเป็นซุปเปอร์ครีมนะคะ ก็จะมีสีชมพูนะคะ 2 ถุง สีเขียว 2 ถุง สีฟ้า 2 ถุง แล้วก็สีเหลืองเลมอน 1 ถุงนะคะ ก็ห่อละ 35 บาทนะคะสำหรับห่อนี้นะคะ 25 บาทนะ เพราะว่าถุงมันยับนะ เอาไว้ทำความสะอาดคีย์บอร์ดนะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ก็ใครสนใจนี่เลยนะคะ ID Line นะคะ point underscore นะคะ 846344402 นะคะ แล้วก็ IG นะคะ ตามนี้เลยนะ การสั่งซื้อนะคะ ถ้าใครสนใจชิ้นไหนนะคะ ให้แคปรูปหน้าจอชิ้นนั้นนะคะ แล้วก็ส่งมาในไลน์เลยนะคะ ถามว่าหมดไหมมีไหมอะไรประมาณนี้นะ ก็จองได้ 2 วันเท่านั้นนะคะ แล้วก็ห้ามเร่งนะคะ